รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเนสค่ะ
จากกัวครับ
วันนี้นะคะมาพบกับเราสองคนในรายการ
เยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยครับ
สงสารเด็กเรียนออนไลน์มาหลายเดือนนะคะ วันนี้พี่เนสก็เลยจะพามา on trip ใกล้ๆหนึ่งวันค่ะจากัววันนี้นะคะเที่ยวใกล้ๆแต่รับรองว่าถูกใจจากัวแน่นอน
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราจะเที่ยวให้สนุกและก็ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปขอคำแนะนำจากเจ้าถิ่นกันก่อนเลยไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พาน้องมาเที่ยวด้วย
ครับ
แต่ผมขออนุญาตไปเดินเที่ยวชมก่อนนะครับ
ได้ยินดีครับ
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ช่วยนั่งคุยกับเรานิดนึงนะคะ โอ้โห วันนี้ได้มาเที่ยวชมในสำนักงานเขตพระนคร ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนเลยว่ามาแล้วคือแบบสวยมาก
ครับ
ถ้าท่านใดที่มาถึงเขตพระนครแล้วเนี่ย มีแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าที่ไหนที่น่าสนใจที่ต้องไปบ้างคะ
แหล่งท่องเที่ยวของพระนครเนี่ยจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเช่น วัดพระแก้ว
ค่ะ
พระราชพระบรมมหาราชวังนะครับซึ่งรู้จักกันทั่วโลก
ค่ะ
แล้วก็มีวัดเขาเรียกพระอารามหลวงเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น วัดสุทัศน์ วัดพระเชตุพนย่านการค้าต่างๆ เช่นปากคลองตลาดนะฮะ
อ๋อ
ปากคลองตลาด
ที่มีดอกไม้เยอะๆ
ใช่ครับวรจักรพาหุรัตน์นะ
ค่ะ
ท่าท่าพระจันทร์ครับ
อ๋อนี่อยู่ในเขตพระนครทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่สำคัญนะติดระดับโลกแล้วก็คือคลองโอ่งอ่าง
คลองโอ่งอ่างเหรอคะวันนี้เนจะมีโอกาสได้ไปใช่ไหม
ได้ไปครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับ
ปล่อยให้จากัวชมพิพิธภัณฑ์ที่เขาสนใจ ส่วนเนทขออนุญาตไปเดินชมอาคารสำนักงานของเขตพระนคร ที่มองจากภายนอกว่าสวยแล้ว ข้างในนี่เหมือนหลุดเข้าไปในละครย้อนยุคเลยล่ะค่ะ ในขณะที่รักษาความเก่าแก่ของอาคารไว้ แต่ก็มีการปรับปรุงภายในให้รองรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ และการบริการประชาชนได้อย่างดีค่ะ เห็นจากว่าติดใจพิพิธภัณฑ์เหลือเกิน งั้นที่แรกที่จะไปเยือนวันนี้ ไปพิพิธบางลำพูเอาใจเด็กกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะและสถานที่แรกค่ะที่เราจะมาเยือนคือที่นี่เลยพิพิธบางลำพูนี่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะเดี๋ยวเราจะมาผ่านการคัดกรองนะคะมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กันก่อนค่ะแต่ว่าตอนนี้จากกู้หายไปไหนคะเนี่ยโหเด็กไวมากเลยค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผอ.
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนนี้แล้วก็น้องจากกัวไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะพาน้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชุมชนด้วยแล้วเพื่อนก็เลยแนะนำมาที่นี่อะค่ะ
ครับ ครับ ครับสงสัยไหมครับว่าทำไมชื่อพิพิธบางลำพู
ใช่
สะดุดตั้งแต่คำว่าพิพิธบางลำพูแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ คืออย่างนี้คือคำว่าพิพิธเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไปดูความหมายเขาจะมีแปลว่าความแตกต่างความหลากหลายนะครับ
อ
ซึ่งบางลำพูแห่งนี้มันมีความแตกต่างมันมีความหลากหลายทั้งเรื่องของชนชาติทั้งเรื่องของอาหารทั้งเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆทำไมความแตกต่างเหล่านี้มารวมอยู่ที่นี่
ื ม อืม ค่ะ
เรามีคำตอบข้างบน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะนำชมด้วยค่ะตรงที่เราอยู่จุดนี้ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะท่าน
นี่ ครับ นะครับ ใช่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
โอ้โหอย่างนี้นี่แปลว่าการสร้างพิพิธบางลำพูนี่เรามาอยู่ในชุมชนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เรามีวิธีการสื่อสารยังไงกับในชุมชนบ้างคะท่าน
อ่า กรมธนารักษ์ก็มองเห็นว่าอาคารนี้เป็นอาคารทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับมากกว่าที่จะเป็นอาคารเก็บของนะครับเราก็เลยมีแนวคิดนะครับท่านอธิบดีในสมัยนั้นนะครับท่านก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาตรงนี้นะครับให้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับของกรมธนารักษ์เองรวมทั้งของชุมชนด้วยนะครับโดยเราต้องการให้พิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์กลางของชุมชนนะครับชุมชนสามารถมาทำกิจกรรมได้นะครับแล้วก็จะเป็นแนวทางที่ดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มเปิดพิพิธภัณฑ์มาจนถึงปัจจุบัน
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะครับ เราจะร่วมมือกับชุมชนตลอดนะครับทั้งทรัพย์สินที่เราจัดแสดงภายในนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นของที่ชุมชนบริจาคมานะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับชุมชนก็บริจาคให้ด้วยเช่นกันนะครับเราต้องการให้พิพิธภัณฑ์ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตสถานที่นี้ชาวชุมชนก็จะใช้ในการจัดกิจกรรมทำบุญหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆของชุมชนเราก็จะร่วมมือกันตลอดนะครับอันนี้ก็เราต้องการให้ส่วนราชการกับชุมชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สามารถที่จะทำงานทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ ช่วงเวลาในพิพิธบางลำพูช่างเป็นช่วงเวลาที่รื่นรมมากเพราะเหมือนเราข้ามผ่านกาลเวลาเดินไปในตรอกซอกซอยที่มีภาพของวันวานให้เราได้ตื่นตาตื่นใจบางจุดก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาอธิบายเรื่องราวต่างๆได้อย่างน่าสนใจและทำให้คนทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงได้ที่สำคัญสามารถรวบรวมของดีของเด่นของชุมชนมาจัดวางได้อย่างโดดเด่นส่วนตัวแล้วเน็ตขอนิยามว่าพิพิธบางลำพูคือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนที่ร่วมสมัยอย่างแท้จริงไม่เชื่อก็ลองมาพิสูจน์กันนะคะ เนเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดประเทศอะค่ะคือนักท่องเที่ยวหรือหลายๆคนจะต้องมาที่นี่แน่ๆนะคะแต่ทีนี้อยากทราบว่าทางที่นี่เองพิพิธบางลำพูเนี่ยมีมาตรการป้องกันนะคะในส่วนของสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ครับ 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 มาตรการอื่นๆนะครับเราก็จะมีตั้งแต่ทางเข้ามานะครับเราก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็เว้นระยะนำชมนะครับรวมทั้งก็จะมีการทำความสะอาดนะครับทุกๆชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการทั่วไปในการรักษาความปลอดภัยนะครับตามมาตรการป้องกันโควิดของรัฐบาลด้วย
อืม ค่ะ ท่านผอ.มีอะไรอยากจะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับคนไทยนักเรียนนักศึกษาหรือผู้เข้าชมทั่วไปนะครับก็มาเข้าชมพิพิธบางลำพูนะครับแล้วเราจะเห็นว่า พิพิธภัณฑ์ธรรมดานะครับที่ไม่ธรรมดาเป็นอย่างไร นะครับก็ขอเชิญ
ค่ะ
ชมกันเยอะๆนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะคะวันนี
ครับขอบคุณนะครับ
้ จากัวเมื่อกี้พี่เนทคุยกับท่านผู้ช่วยอะท่านแนะนำให้มาไหว้ที่วัดนี้วัดสุทัศน์
ครับ อ๋ออ๋อครับแต่ที่นี่เนี่ยลมเย็นมากเลยนะ
ใช่แล้วข้างในอะลมเย็นแล้วสวยกว่านี้อีก
โอเคครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปเลยไหม
โอเค
พระอารามหลวงสำคัญที่ท่านผู้ช่วยจะพาเราชมก็คือวัดสุทัศน์เทพวรารามแห่งนี้ค่ะ วัดนี้สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งซึ่งเดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาส และได้โปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีหรือพระโตหลังสิ้นรัชกาลที่หนึ่งก็ยังได้มีการต่อเติมเรื่อยมาจนกระทั่งแล้วเสร็จในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามและได้พระราชทานนามให้ใหม่เป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารค่ะภายในวิหารนอกจากเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสักยมุนีหรือพระโตซึ่งเป็นพระสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เนตอยากให้จากัวได้มาเห็นก็คือจิตรกรรมเรื่องราวในไตรภูมิพระร่วงที่งดงามมากและตอนนี้ก็มีการทดสอบความช่างสังเกตของเด็กกันนิดนึงค่ะ
เคยรู้จักเปรตวัดสุทัศน์ไหม
เปรตอะรู้จักครับแต่เปรตรู้ทัศน์ไม่เคยได้ยินครับ
นี่นี่
<laughs>
ตำนานเปรตวัดสุทัศน์เนี่ยเขาเขียนไว้ที่เสานี้นะครับ
อ๋อจากัวเห็นไหม
อ๋อ
นี่
มาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอีกองค์ที่ใครมาวัดนี้ควรมาสักการะค่ะ นั่นคือพระสุนทรีวานีเทพธิดาตามคติในศาสนาพุทธซึ่งมีหน้าที่คุ้มครองดูแลรักษาพระธรรมและพระไตรปิฎกพระสุนทรีวานีได้รับการยกย่องว่าคือเทวีผู้ทรงอานุภาพบันดาลความเป็นเลิศทางปัญญาพอจากว่ารู้อย่างนี้เด็กตั้งใจขอพรเต็มที่เลยค่ะ ในบริเวณวัดสุทัศน์ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มากราบขอพรอีกมากลองแวะกันมานะคะ เอาล่ะค่ะถึงเวลาไปหาอาหารอร่อยย่านพระนครทานกันจะเป็นร้านอะไรช่วงหน้าพาไปค่ะ
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
การทำที่นี่เรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีไอเดียยังไงกับการมาเกิดร้านนี้ขึ้นนะคะ
เริ่มแรกคืออยากจะทำให้บ้านแบบสวยก่อน ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไร
ค่ะ
คือซ่อมน้อยมากค่ะไม้ทุกอย่างอยู่ในสืภาพดีเราแค่เปลี่ยนสีทำสีใหม่
อ ม ค่ะ
เราอยากจะอวดอะ
อืม
เราก็เลยแบบถ้างั้นทำร้านอาหารละกัน เพราะว่าบนถนนสายนี้ค่ะ ไม่มีบ้าน คือจะสังเกตได้ว่าจะเป็นตึกแถวอะค่ะ
ค่ะ
จะไม่มีบ้านลักษณะอย่างนี้อยู่เลย ถ้าร้านอาหารอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะใหญ่ไป เพราะเรามีสองชั้น ก็เลยคิดว่าเออนักท่องเที่ยวก็เยอะ ก็อยากจะทำเป็นที่พักด้วย ก็เลยมานึกถึงคำไทย อยู่ดีกินดี ซึ่งเป็นสำนวนที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันตรงตัวค่ะ
เรามีเมนูเด็ดๆอะไรบ้างคะ
มีที่พลาดไม่ได้นะคะ ของที่นี่ ข้าวแมว
ฮะข้าวแมว
ข้าวแมวใช่ ข้าวแมวทรงเครื่อง
อ๋อ
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินครับ ผมขอทายว่าเป็นอันนี้ใช่ไหม
ที่อยากให้ลองอีกอย่างหนึ่งข้าวคลุกกะปิค่ะ
ค่ะ
อาจจะดูว่าเครื่องน้อยนะคะ ไม่เหมือนกับที่เห็นทั่วไป แต่นี่คือแบบ
ค่ะ
นี่คือสูตรของที่บ้านนะคะ นอกจากขนมไทยๆนะคะ เราก็มีขนมเค้ก
อ่า
อืม
อยากกินแล้วอยากคอแห้งอ่ะจะกลัว
งั้นเดี๋ยวผมผมเอาให้ครับ
ไปเอาน้ำมากินเลยไป
โอเค
คุณนุ่นคะมาถึงช่วงนี้อยากให้คุณนุ่นได้ประชาสัมพันธ์ในฐานะที่เราเป็นทูตส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยเรียกว่าของเขตพระนครเลยนะคะอยากจะประชาสัมพันธ์หรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ค่ะ เขตพระนครนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเยอะมาก เดินเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมแวะมา <laughs> ไม่สั่งอะไรก็ได้ค่ะ เดินมาหลบร้อนมาคุยกันก็ยังดีค่ะ
ค่ะ ค่ะหน้าตาของอาหารว่าเพลินตาแล้วรสชาติก็เพลินกินจนลืมอิ่มกันไปเลยล่ะค่ะบ้านอยู่ดีร้านอาหารย่านเขตพระนครที่เจ้าของร้านแสนจะจริงใจและตั้งใจให้เป็นเรือนชานต้อนรับแขกผู้มาเยือน ปักหมุดด่วนค่ะคุณผู้ชม ร้านต่อไปจากกัวขอมาเป็นพิเศษร้านนี้ค่ะ คือต้องบอกว่าตื่นเต้นมากขนมที่วางอยู่ตรงนี้น่าทานมากนะคะน่าทานจนถึงขั้นต้องพาเจ้าของร้านมานั่งคุยกับเรานะคะคุณแอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คือคุณแอร์เนี่ยเป็นเจ้าของร้านฟลินต์
ใช่ค่ะเป็นหุ้นส่วนร้านฟินค่ะ
นะคะ อ่ะ จะบอกว่าตั้งแต่บรรยากาศหน้าร้านเดินเข้ามาข้างในแล้วจากัวก็ไปเกาะตรงขนมเออกรี๊ดแล้วเนทเองก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าการตกแต่งร้านหรือสไตล์เนี่ยคือมีความแบบเป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ใช่ใช่
อืมขอบคุณมากค่ะ
ถามก่อนเลยดีกว่าว่าทำไมวันนี้เราถึงมาเกิดเป็นร้านฟลินขึ้นมีแรงบันดาลใจหรือ inspiration ยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆร้านฟินนะคะมีอ่า inspiration มาจากแบรนด์ Lock Me Jewelry ค่ะเป็นแบรนด์ Jewelry ก็คือขนมทุกอย่างที่เห็นเนี่ยตรงเนี้ยมาจากคอนเซปต์ของเอ่อ
อืม ค่ะ
Jewelry ทั้งหมดเลยค่ะ
ว้าวสำหรับร้านฟลินของเรามี
ค่ะ
signature อะไรที่แบบเด็ดๆบ้างคะ
ก็อย่างที่แจ้งก็จะมีตัวม็อกเทลค่ะ อันนี้เราเรียกมันว่า
อืม
specialty ก็คือน้ำสองอันนี้ จริงๆมันมีอยู่ประมาณ สี่ อันค่ะที่ได้รับคอนเซปต์มาจากตัวแบรนด์
ค่ะ
Rock Me เป็นชื่อคอลเลกชันของจิวเวลรี่ของเรา
พูดถึงขนมบ้าง
ตัวนี้เป็นมาการองค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่ามาการองเราจะมีหลายสีมาก
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกมันว่า stone แต่รสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีรสชาติที่แบบแตกต่างกัน
อีกสองเมนูล่ะคะ
อีกสองเมนูอันนี้จะเป็น Galaxy Donut ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าลูกค้าจะชอบมาที่ร้านแล้วก็ขอพอเห็นรูปมาแล้วจะสั่งอันนี้
อืม
ซึ่งเราบอกว่ามันมันไม่เหมือนกันแน่นอน
อ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยแต่ละชิ้นจะมีความเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันทำขึ้นมาแบบสีที่มันได้ออกมาแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันเลย
โอ้โห ส่วนอีกหนึ่งเมนูสวยมาก
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจริงๆมันคือ lemon meringue แต่ว่าเราตั้งชื่อให้มันเป็น
ค่ะ
Rose in the Forest ให้ relate กับตัวคอลเลกชันเหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะมีความแบบจะเห็นมีผลไม้เยอะๆหน่อย แล้วอยากให้มันดูแบบป่าๆอะไรเงี้ยเออมีความมีผลไม้แล้วก็มีความเปรี้ยวของ
อ่ะ
lemon meringue ตัดค่ะ
โอ้โหและตอนนี้นะคะมาพบกับช่วงเชียร์ให้ช็อปค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ
ฟินส์ค่ะ Craft and Cafe ค่ะ
ร้านฟลิน จะบอกว่าเป็นเครื่องประดับนะคะที่เก๋ๆเอาใจสาวๆมากๆนะคะและตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วคุณลิ่วรีวิวเลยค่ะ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าแบรนด์เนี้ยเขามีความโดดเด่นมากๆเลย ในหินที่ล้วนมีความหมายในตัว ซึ่งใครที่เป็นผู้ชื่นชอบ ต้องตาลุกเป็นแน่ แล้วนำมาดีไซน์โดยใช้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ทุกชิ้นคืองานแฮนด์เมดแต่คุณภาพระดับสากลเลยนะคะ เพราะแบรนด์ของเขาเป็นที่นิยมในต่างประเทศด้วยนะคะ
อดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มช็อปกันเลยดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกเป็นชิ้นไหนคะน้องแอร์
ค่ะ อันนี้เลยค่ะ แนะนำอันนี้มาเป็นเซตเลยนะคะ มีทั้งต่างหูแล้วก็แหวนค่ะ
ค่ะ
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นคอลเลกชันวาเลนไทน์ชื่อว่ารุ่นว่าคิวปิดนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะอันนี้หินหินตัวนี้จะเป็น white topaz ช่วยเรื่องกับวิสัยทัศน์เฉียบแหลมอ่ะใครที่แบบว่าอยากจะแบบว่าเป็นคนเฉียบแหลมคิดแบบงานคล่องแนะนำอันนี้เลยค่ะ
ว้าย อ่ะชิ้นต่อไปค่ะ
ชิ้นต่อไปอันนี้ในมือคุณเนสนะคะ
นี่
มี สองอันรุ่นแบบ butterfly ซึ่งอันนี้จะมีความเก๋ของมันก็คือสองข้างเนี่ยจะเหมือนปีกผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนที่สามารถใส่ได้
อืม
สอง นิ้วได้นะคะ ส่วนหินที่อยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็จะมี aquamarine นะคะ กับ lemon quartz aquamarine จะช่วยเรื่องการพูดจาเจรจาสื่อสาร
อื ม ค่ะ
เป็นเซตสองอันน่ารักมากๆค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าแหวนนี้ก็คือใส่อย่างนี้เลยนะคะเป็น
ใช่ใส่ได้สองอัน
ดีไซน์เก๋มากแล้วเนี่ยชอบส่วนตัวเพราะว่าเราสามารถใส่ไปไหนก็ได้ไปงานวันธรรมดงธรรมดาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ
ถูกค่ะ
มาต่อกันที่ชิ้นต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่แอร์ใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Snowflake ค่ะ ซึ่งหิน สอง อันนี้นะคะ จะเป็นหิน malachite ค่ะ กับ black tourmaline malachite เนี่ยจะช่วยเรื่องความร่ำรวยด้วย
อืม
ซึ่งแอร์ก็เลยใส่เลยค่ะ
ค่ะ อา
<laughs> ส่ว่นแหวนอันนี้ก็คือจะเข้าเซตกันค่ะ ตัว black tourmaline จะช่วยเรื่องความแบบความกล้าหาญปรับสมดุลร่างกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะโอ้โห น่าสนใจมาก แต่เรายังไม่หมดนะคะ มีอีกหนึ่งชิ้นอยู่ที่จากัว
ค่ะ อันนี้สำหรับน้องผู้ชายก็สามารถใส่ได้นะคะดีไซน์ของร้านเราก็คือจะมีตัวนี้เป็นตัวเรือนสีดำนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นคอลเลกชันเดียวกับที่คุณพี่ผู้หญิงใส่เลยตะกี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีหิน
ค่ะ
pink tourmaline จะช่วยเรื่องแบบความรัก มีคนอุปถัมภ์อะไรอย่างนี้เหมาะกับน้องจากัวมากๆ
ว้าวขนาดนี้ลูกค้าไทยมีลูกค้าต่างชาติต้องมานะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราใช้จากัวมาเรียกว่าเชิญชวนเป็นภาษาอังกฤษก่อนเลยค่ะ
If anyone wants handmade jewelry or snacks, I hope you guys come check out here at Flint's Craft and Cafe.
ทีนี้ขอเป็นลูกค้าจีนบ้างค่ะ
我欢迎大家来这里买东西呀，谢谢你们。
ว้าว ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
สวัสดีท่านผู้ช่วยอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นครับ
เรามาเจอตอนเย็นที่คลองโอ่งอ่าง
โอ่งอ่างครับครับ
ค่ะ โอ้โห เรียกว่าตอนนี้เน้นมาถึงนะคะ บรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ครับครับ
ต้องถามท่านผู้ช่วยนะคะ ว่าจริง ๆ เรื่องของอย่างมาตรการการดูแลนะคะ
ครับ
ป้องกัน ในส่วนของสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยทั้งกลุ่มของผู้ประกอบการเอง
ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะมามีมาตรการป้องกันยังไงบ้าง
ครับ ตอนนี้เราเนี่ยจัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จุดคัดกรองเนี่ยจะมีอ่ามีเจลมีที่วัดอุณหภูมินะทั้งทุกจุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนเข้างานทั้งหมดเลย
ก่อนเข้างานครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยประชาสัมพันธ์ตลอดส่วนใหญ่แล้วประชาชนที่มาเนี่ยเขาจะกลัวแล้วก็รู้แล้วว่าการมาเนี่ยอ่ามันจะอาจเสี่ยงนะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่ทำให้เขามั่นใจในการที่จะมาเที่ยวที่นี่ให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม และในส่วนของฝั่งผู้ประกอบการเองล่ะคะ
ผู้ประกอบการเนี่ยที่นี่ก็จะมีประชาคม ชาวโอ่งอ่างอยู่นะครับก็จะมีเป็นคณะกรรมการขึ้นมานะคอยดูแลตลอดนะครับในส่วนของผู้ค้า
อื
นะครับเขาจะมีจัดระเบียบนะ
ม ค่ะ
ทางเขตเนี่ยก็คอยสนับสนุน
ต้องให้ผู้ช่วยนะคะ เชิญชวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ประชาสัมพันธ์สำหรับการมาท่องเที่ยวในเขตของพระนครค่ะ
ครับ ก็ ในนามของเขตพระนครนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทั้งที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับก็ฝากนะครับว่ามาเที่ยวคลองโอ่งอ่างนะครับเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับบรรยากาศในหน้าเดินนะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับขอเชิญชวนนะพี่น้องประชาชนมาเที่ยวนะฮะพักผ่อนหย่อนใจนะครับซื้อสินค้านะครับแล้วก็ได้บรรยากาศนะครับในที่คลองโอ่งอ่างครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
คลองโอ่งอ่างในยามเย็นเช่นนี้ทำให้เนทคิดถึงคำที่ใครเคยกล่าวไว้ว่าเมืองไทยคือเวนิสตะวันออกบรรยากาศของการล่องเรือการชมภาพค้าขายริมคลองสลับกับศิลปะแบบสตรีทอาร์ตร่วมสมัย ล้วนบอกเล่าภาพชีวิตของชาวกรุงที่ครั้งหนึ่งผูกพันกับคูคลองสายนี้ได้เป็นอย่างดี สวยงามและน่าประทับใจจนเนทแอบหวังเลยล่ะค่ะว่าในไม่ช้าเราจะสามารถคืนชีวิตให้กับคูคลองทั่วกรุงของเราได้มาช่วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างจากัววันนี้หนึ่งวันในเขตพระนคร
เหนื่อยมากแล้วก็สนุกมากครับ
ไอ สนุกและเหนื่อยเพราะว่ากินเยอะใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้แต่อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทย
เยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำนักงานเขตพระนคร มีขอบเขตความรับผิดชอบดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชน ดังนั้น การกำหนดนโยบายการทำงานจึงเป็นไปในเชิงรุก ด้วยการลงพื้นที่เข้ารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างสม่ำเสมอ การรณรงค์โครงการต่างๆเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการ เช่น การรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า การตรวจตราความเรียบร้อยตามมาตรการ การควบคุมโรคตามสถานบริการ การจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ และการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่นำเสนออัตลักษณ์ของชาวพระนคร
เนื่องจากว่าเขตเราเนี่ยเป็นเขตที่อยู่มันเขาเรียกว่ากลุ่มก่อรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับโบราณสถานโบราณวัตถุเยอะนะโดยเฉพาะถนนราชดำเนินเนี่ยจะทุกวันจันทร์จะต้องมีการพัฒนานะครับมีการจิตอาสากรณีเรื่องโควิดเนี่ยก็จะฝ่ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาในการที่เพื่อให้ความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะครับ
จากภาพการทำงานที่มุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพระนครทุกคนและทุกฝ่าย การติดตามรับฟังปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของประชาชน ตลอดจนการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ทำให้เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเขตพระนครจะสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยี่ยมชมอย่างแน่นอนค่ะ